นี่คือคริส หญิงสาวผู้ work from home มาหลายเดือน เธอทำงานที่บ้านทุกวัน ทุกวัน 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 จน
อยากออกไปเที่ยวแล้ว คิดถึงของกิน คิดถึงทะเล คิดถึงอากาศดีๆ อยากไปสูดอากาศแล้วอ่ะ
นี่คือตึง ชายหนุ่มผู้เพิ่งค้นพบความสุขในการทำอาหารช่วงอยู่บ้าน ทั้งคู่อ่ะเป็นแฟนกันมาสิบปี
อืมเธอถ้ามันหวานไปเราควรเติมมะนาวหรือว่าน้ำปลาดีอะ
นี่ตึงฟังเราบ้างปะเนี่ย ตึงสัญญากับคริสแล้วนะ ว่าเราจะไปเที่ยวด้วยกัน นี่มันเป็นทริปฉลองครบรอบสิบปีเลยนะ
รู้จำได้แต่ว่าตึงขอทำสูตรน้ำจิ้มให้มันแบบลงตัวอีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวพาไปนะ
อืม
นะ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 มา
ไอ้คำว่า อืม ของผู้หญิงเนี่ย ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะตึง
หายไปไหนของเขาเนี่ย
หนูคริสเขาออกไปแต่เช้าแล้วล่ะ เขาฝากข้อความไว้ด้วยนะ
เขาฝากข้อความว่ายังไงครับลุง
เขาบอกว่า ถ้ายังอยู่บ้านไม่พอ ก็อยู่ยาวๆไปเลย เดี๋ยวคริสไปเที่ยวเองคนเดียวก็ได้เชอะ
เออแล้วเขาบอกคุณลุงไหมครับว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนครับ
ชวนไปไหนไว้ ก็ไปที่นั่นเลยอย่ะ แค่นี้
เขาพูดไว้แค่นี้
ใช่ พูดไว้แค่นี้
เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ชายหนุ่มผู้รักการอยู่บ้าน จึงต้องออกเดินทางเพื่อง้อเธอ
ก๋วยจั๊บได้แล้วจ้า
คุณครับพี่เราอยู่จันทบุรีแล้วนะไปเที่ยวกันคริสอยู่ไหนจ๊ะ
เที่ยวคนเดียวได้ไม่เป็นไร ต่างคนต่างเที่ยวไปแล้วกัน
สถานการณ์ยังไม่สู้ดี แต่จังหวัดก็ไม่ใช่เล็กๆ จะไปตามหายังไงวะเนี่ย
หน้าบูดเชียวก๋วยจั๊บไม่อร่อยเหรอลูก
เออเปล่าจ้ะพี่พี่จ๋าเร็วๆเนี้ยผู้หญิงคนนี้จ้ะได้มาที่นี่ไหม
อ๋อเบลล่านี่
ไม่ใช่ครับแต่ว่ามีคนทักผิดบ่อยเหมือนกัน
เอาเหรอ
ครับ
แต่ว่าป้าไม่เห็นมาที่นี่เลยนะเออว่าแต่รูปนี้น่าจะถ่ายนานแล้วนะเนี่ย
รู้ได้ไงว่านานแล้วครับ
อุ้ยไม่นานได้ยังไงก็ดูสิเนี่ยผมป้าน่ะสีดำแต่ว่าตอนนี้ดูสิหัวงอกหมดแล้วอีกอย่างตู้ไม้น่ะป้าก็เปลี่ยนเป็นตู้สแตนเลสหมดแล้วนะโอ้โหภาพนี้ดูแล้วมีคุณค่ามากเลยล้ำค่าจริงๆ
พี่รบกวนเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหม
ทำไรอ่ะ
ง้อ
อ่ะ ลอง
ขอบคุณครับพี่เขายอมให้ง้อแล้วครับ
โอ้ยเองป้าเขินอยู่นะเนี่ยหน้าเองยังเหมือนเวียอยู่
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหม
คิดถึงคนช่วยกินจัง
สารแหน่สั่งเยอะกินทิ้งกินขว้าง
ไหมเวลาที่เธอ
ห่อกลับจ้ะ
ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอด แล้วเธอคิดถึงใคร
อะไรพี่ เฮ้ยมานี่ดิ
ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง
คิดถึงคนอุ้มน้อง
ลายไม่เหมือนคนละตัวไม่เนียน
เหมือนกัน ที่ปลอบไปคำไป
ให้พี่อยู่ ขวาเฟรมนะครับ มีช่องว่างตรงนี้ มา
ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร
คิดถึงคนข้างๆเว้ย
เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
คิดถึงเหมือนกันโว้ย
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแวว อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
เราขอโทษ
คอยเธอกลับมา
ในทุกความทรงจำจากการเที่ยวล้วนมีสิ่งต่างๆที่ชวนให้คิดถึง ไม่ว่าผู้คนที่ได้เจอ รสชาติอาหาร กลิ่นของที่นั้นๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะก็คง คิดถึงคนที่ไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละ คู่รักก็อย่างนี้แหละครับงอนกันง้อกันคืนดีกันไอเราเนี่ยก็ได้แต่อิจฉาเป็นวันนะเนาะ เออคิดถึงเมืองไทยอ่ะโอ้อยากออกไปเที่ยวกับเขาบ้างอ่ะ เออเบื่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 อเก็บกระเป๋าเลยดีกว่าเนี่ย
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทยคิดแล้วไปให้ถึง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย